ก่อนอื่นนะครับก็คลิปนี้ พี่โอมต้องออกตัวว่า การลงพื้นที่ ตามคำร้องเรียนของ พ่อแม่พี่น้องประชาชน ก็ทำด้วยด้วยความสุจริต และผลของการลงพื้นที่ตรวจสอบ ภายใต้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้เข้าตรวจสอบ ผลจะเป็นยังไงจะสรุปให้ฟังตอนท้ายนะครับ เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ร้อยสี่สิบบาทนะไข่นี่นะ โอเค อ่ะก็ซื้อซื้อที่ตั้ง
เอ้ยย้อนมาแค่อ่ะย้อนมาแค่อ่ะ
โอเคดี
เอาถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปก่อน
มาแค่อ่ะ
<laughs>
มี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  มีบัตรไหมบัตรบัตร work permit
ก็มี
work work permit มีไหม ไม่มี
อะไรครับป้าสมุวะ
work permit อะใบอนุญาตทำงานอะ work permit
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ อยู่ที่ไหนอะครับ อยู่เรื่องโน่นไวไว
งั้นก็พาตัวไปร้านนู้นเลยไหม
ร้านเดียวกันก็ไปร้านนู้นเลยถ้างั้น
พาไปนู้นเลยเอ้า ถ้าแกไม่ไม่ไม่รู้อยู่ อันนี้ก็เป็น อ่า หัวหน้าชุดนะครับ
คุณปริศนา พี่ไซโกบอก
อ่าอยู่ที่สภ.ขุนทะเลไม่ขอบอกชื่อร้านนะครับก็จะ พอเอาเท่าที่จะบอกได้นะครับเบื้องต้นก็คือ ตอนที่เราพี่มาสังเกตการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ อ่าได้นำเรียนไปที่ ไปที่ ผู้บัญชาการ จังหวัดนะครับแล้วก็ผู้บัญชาการจังหวัดก็ให้พี่ประสานงานมาที่ท้องที่นะครับ แล้วก็ประสานงานไปยังที่จัดหางานจังหวัดเพื่อเข้ามาตรวจสอบนะครับก็ไม่ได้มา มาอะไรแต่ว่าเมื่อเราพบสิ่งที่ที่ชาวบ้านร้องเรียนไปเราก็ต้องแจ้งแจ้งตามนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้เพื่อรักษาสิทธิ์ของทุกคนนะครับ ส่วนประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามาผมดำเนินการให้แล้วนะครับครบสมบูรณ์แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปขอเป็นการ ทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ผลการตรวจสอบก็พบว่าเขามีลูกจ้างต่างด้าวสามคน และทุกคนมีบัตรขายของหน้าร้าน จึงไม่จำเป็นต้องมีนายจ้างอยู่ดูแลตลอดเวลา การได้มาซึ่งบัตรขายของหน้าร้าน เขาต้องจดทะเบียนพาณิชย์และเสียภาษี ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อปีนะครับ ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันก็มีการถ่ายรูปร่วมตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นพยานว่าเราได้ได้มาตรวจสอบตามคำร้องเรียนแล้ว และเราก็ไม่ได้เปิดเผยนามผู้ร้องเรียน ผลการตรวจสอบไม่พบความผิด และเป็นผลดีทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้อง ผู้ร้องได้ความชัดเจน ผู้ถูกร้องและแสดงหลักฐานชัดเจน เป็นอันจบเคสครับ